โชคหมานโชคหมานรำด้วยเด้อลูกเด้อได้เป็นห้องโพ่ห้องไข่ก็คือกลัวแม่นบ่ล่ะเออได้เคยได้ขังได้กินได้ท่านก็คือได้ยืม
ครับปู่
ทุ่มแล้วว่าคือแกปู่ตาเขาถวายลูกตัวยืม
ครับ
อันทุ่มคือแกแล้วว่ามือโตนพร้อม
<laughs>
เออมาทั้งนี้บ่ไหว
จ้ะปู่
เออมาเอาต้นน้อยก้อนคือคอต้นใหญ่อืมเออ
โอ้
โอ้อันนี้ของผู้ใดเนี่ยอืม
จ้ะปู่
อืม
ช่อมาลีเลย
อันนี้นอชอชอมารีเริงหังห้าพันบาทนางอ่อนคือถึงคำร้านร่วมบุญมาเอามือโขกมือรับมือโขกมือไม้ดูดิมือแห้งแล้วลูกเด้อหามือเกิดจะเริ่มจะเริ่มทำมาขาขึ้นมาอีนักก็ก้อยแต่ว่าป่วยกึมแล้วตรงนี้ไงโรงทับอืม
ตัวดอกจ้ะปู่
โอ้มาขับมาเนี่ยใช้ได้คือได้เสียงไปทางไหนคือคืออืม
จ้ะ จ้ะปู่
ครับปู่
เอออันนี้ของหิมบ่หิม
ครับ เอฟ ซีเองครับปู่
ป้า บังดูบังดูบอกของว่าของเกมดูบ่
ครับปู่
ปลาโถบังดูบังลูกหลานดูเออให้นางแล้วมาจมให้พอแล้วลูกแล้วพอทำงานหนักเออเด้อบังได้คือลูกหลานดูนี่อืมปลายหางวาวคนดื้อ
ครับปู่
หางว่าว
นี่แหละลูกหลานรวมกึ่งรวมข้านรวมคือรวมข้างบ่ได้ไปกี้ไปปนผู้ใดเรื่องลูกหลานเขารวมบุญมา
ครับปู่
เออเขาได้โชคได้ราบได้โชคได้มานด้วยมือตาจากองค์ปู่ท่านปู่คือพระเขาเด้อคือเก่าเก่าเป็ดได้ให้ลูกหลานได้เคยได้ขังร่วมขึ้นร่วมข้างขังมหาเกดีขอให้ลูกหลานที่มีรายชื่อรายเสียงที่ร่วมบุญมาผ่านมาทางช่องยืมหรือแตงโมหรือบักเขืออื่นเนาะหลายผู้หลายคนให้โชคให้ราบให้โชคให้ไม้ให้มืออายุวันนะทุกขาและกับภาระพร้อมแล้วลูกเด้อเอองวดคือมานี่อยากถือเลขว่าคือ
ครับปู่
ไว้คือสิบหกบอกลูกหลานก็อยากเห็นพ่อเต้นบ่ล่ะพ่อเต้นงามบ่
งามครับ
พ่อยกขึ้นจากนิ้วยืม
ไอ้ข้างหนึ่งนิ้วหนึ่งข้างหนึ่งกำกำปั้นครับปู่
อืมแล้วทั้งหงาดื้อ
หาจ้ะปู่
อืมหาหยังล่ะ
หาศูนย์จ้ะปู่
บ่เมือนเด้อ
หาหนึ่ง
ห้าหนึ่งศูนย์
หาคือ
หาศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์ครับ
หาศูนย์หาศูนย์
อืมหาโคกหมานรำด้วยทุกผู้ทุกคนเด้อเด้อเฮ็ดให้บ่คักปานนี้บ่ได้ก็เด้อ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 โอ้ตายบ่ตายกูก็ตายรู้ดื้ออืมเนาะอืม
ห้าสิบครับ
มงคลชัย
อ้าวอันนี้ของผู้ใดเนี่ยอืมไหน
มงคลชัยครับ
ดูก่อนอืมอันนี้ของนายมงคลชัยเนาะนายมงคลชัยศิริรัตน์อืมศิรารัตน์อืมพร้อมกับนอโชนุจจารีอินทชุกอืมเอา
เราจานไว้ปู่มา ขันจ้ะปู่
ใช่จ้ะเออว่ามันคือว่ามือขันอืมขันอยู่ม่วงลงบ่อืมมาทางนี้อืมเดี๋ยวจะดูตัวเลขให้อืมนายมงคลชัยเออใช้หนวดชิบเกิดเยอะว่าฉันพอบอก
ขันปู่
ครับปู่
เออวันนี้ใช้ไม้อีหลีได้ชื่อศูนย์ศูนย์หนึ่งเกิด
ครับปู่
คือศูนย์ศูนย์หนึ่งเกิดคือศูนย์ศูนย์หนึ่งเกิดฟังอีกครั้งครับคือศูนย์ศูนย์หนึ่งเกิดแต่มันขาดตัวหนึ่งตัวหน้าไปไหน ตัวหน้าให้เอาเลขเก้าค่ะ เก้าสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดเช่นยังก็ต้องทำมันมือเก้าเก้าได้หนามันจังจะยืนเร็วเด้อ
ครับปู่
เก้าหนาเร็วเด้อ
ครับปู่
เออถามว่านายมงคลชัยเป็นยังไงบ้างงวดคือมาจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาน้ำอือพอเป็นยังคือพ่อได้พ่อคือหันดู
สาธุเด้อปู่
เอาไปมือนี่ฉันก็มงคลชัย
ครับปู่มื้อนี้ก็เอาปู่
อืมเอาไปมือแกว่าสิได้เต้นสักวันได้บ่เต้นพ่อไม่ให้นะอืมเดี๋ยวไปไกลเรื่องมันเหยียบกลิ่นเรื่องบ่เชื่อเต้นควงขึ้นกันนะเออชื่อนี่ชื่อนี้นี่เป็นของกูหมดกูนี่เออไงกุ๊บนี่
ครับ ครับปู่ สิเต้นให้ปู่แล้วมื้อนี้ ม่วนม่วนเด้อปู่ม่วน
แม่บอกบอกมงคลชัย
ครับปู่
ก็สิมาเป็นเฒ่าสิมาเป็นเฒ่าแก่บ่ปู่งวดนี้
เออ เออคักใช่หรออืมมงคลชัยน่ะ
ครับปู่
พ่อกะสิเฮ็ดต้มผักปลามาคือเก่านั่นละ
ครับงวดหน้าให้ได้จักแสนได้บ่ปู่
เออ เอออยากจะแค่เอาหยังหน่อยกระดอกกระเดือใช่ไหมคือพ่อคือ
บ่ผมสิผมสิถวายปู่แสนไหมปู่
บ่เออร่วมขังมหาเจดีย์ก็คือเดี๋ยวเบิ่งก็เยอะว่าว่ามันจะถึงเมื่อราเบิกบุญได้เท่าไหร่
โอ้โอ้สาธุ
อืม เออถามว่ามงคลชัยจะเบิกบุญได้เท่าไหร่งวดคือสิมาว่าคือสิบหกจะได้ขึ้นต้นผักปลาร่วมขังมหาเจดีย์เนาะ
ครับปู่
เอ้าเบิกได้คือตัวหลังมงคลชัย
สาธุปู่
ได้คลิปเจ็ดแข่ง
สิบเจ็ดแทง
อืมครับปู่
ว้าเริ่มได้คลิปเกิดได้หลายเกือบรู้
ครับปู่
ได้คลิปเกิดก็ลูกเด้อ
ครับปู่
เออมงคลชัยเบิกบุญได้คลิปเกิดแข่งงวดนี่เริ่มงวดนี่เริ่ม
สาธุปู่
ครับ
โอ้เพิ่นบวชได้หลายก็ละอืมเสือเมื่อขังมหาเกดี
อืม อืม
เกดีกับเกดีรุ่นสิบเก้ายอดนั่นละ
เจดีย์ก็รุ่นสิบเก้า
อืม
ครับปู่
ยอด
เออแต่ว่าได้สิบเก้าได้สิบเกิดอืมจังคืออะไรเริ่มสิบเกิดแข่ง
หืม ครับ
อืมแต่ว่าได้สิบเกิดเริ่ม
ครับ
ยังไปขายผักเป็นเงินได้อยู่เออขายน่ะได้สิบเกิดน่ะเอาไปขายเป็นเงินเป็นคำได้เอามาขังมหาเจดีย์รุ่นสิบเก้ายอดเข้าใจงั้น
ครับปู่ ครับปู่
เออให้นายมงคลชัยพร้อมกับนอสอนุจารีมือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงๆแล้วก็รวยเนาะอืมอย่าว่าเรื่องอย่างมากกวนหรือออกเรื่องเพราะว่าถึงมากกวนรุ่นมงคล
สาธุปู่
<laughs>
เอามือคือบ่ได้เอาค่าเต้นหนาไว้คือบ่
โอ้สาธุปู่
คือบ่ได้ให้ตื้อปูจากคือตอนพ่อขึ้นไว้คือไหมว่าให้พ่อจักเม็ดบ่มงคลชัย
สาธุให้ ให้อยู่ปู่ให้ผู้ละครึ่งได้ปู่
มือแรงน่ะ
ครับปู่
อีหลีบ่
อีหลีปู่ผมบ่
เออแต่ว่าเขาเปิดแสดงสองทุ่มไหมพ่อจะขึ้นสองทุ่มครึ่งได้บ่
ได้อยู่ปู่
เอาจังคือขั้นคืออืมขั้นจะโอ้พ่อถึงจะจิ้มเริ่มเริ่มเริ่มโอ้
ครับ
สาธุปู่
ยเริ่มเปิดจังไหนอืมได้อึขาพ่อเด้ออืม
ลูก ยังไงติปู่
ครับบริษัทครับปู่
ทายหูไปคือพ่อเบิ่งจะเริ่ม
ครับ
เออมงคลใช้เบิ่งครึ่งว่ะ
สาธุ ครับปู่แบ่งครึ่งปู่
สองทุ่มครึ่งว่ะ
ครับปู่
เอาก็คือมือแรงอืมเอาแบ่งกับแม่คู่เด้อปู่จ๋ากับแม่คู่แบ่งครึ่งคนละสิบเก้า
ครับปู่ สาธุครับ ครับปู่
คนละสิบเก้าสิบเก้า
สาธุครับ
เนาะมือแรงเด้อ
ครับ ครับปู่
ครับปู่
แบ่งครึ่งกับแม่คู่คนละสิบเก้าสิบเก้าเด้อเอามาคนไทยจัดไปจัดเร็วแล้วก็จัดด่วนเนาะหมดยังลูกอืมหมดแล้วเนาะ
ครับปู่
จ้าปู่
เออเอาลูกร้านรวมบุญมามือนี้อืมนอชอการจนาให้เชื่อมันร่วมบุญกับปู่ตาคือพื้นปูนทางเข้าวัดหอปู่ตาเก้าเก้าเจ็ดเจ้าข้าคุณอย่าลืม
ครับ
เออเอาให้นั่งกาญจนาให้เชื่อมันมือโขกมือราบมือโขกมือมันอายุวันนะถูกขาพระหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืมเออร่วมเพื่อถนนหนทางอืมเปิดทางไว้น้ำอันนี้ของผู้ใด
จ้าปู่ ลูกกับเสี่ยเอกจ้ะปู่
อันนี้ของอีนางกองก่อยพร้อมกับบอกเสือเอกอืมอยากขอโชคขอรับขอโชคขอหมายอีพ่อจะไปเกิดที่ด้านหน้าเวทีจะไปเอาไปให้ปู่ตาและแม่ครูและอันนี้ขายคือทำการบอกเสือเอกคือหายก็บอก
ครับปู่
หายเรื่องอ่ะ
ครับ
เอาตัวเดียวยืม
ครับ
เอาเครื่องเครื่องนะ
ครับปู่
ใจไม่ใจใจไม่ใจใจไม่ใจ
<laughs> ใจครับปู่
ใจช่วงไหนบอกมาเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ครับปู่เที่ยง
<laughs>
เรื่องไม่เข้าเรื่องมันคือหาข้อโฆษณาของโขเรื่อง
สิได้ไปซื้อพวงมาลัยได้ปู่
บ้ามันคือประธานเชียงเนี่ยบ่เชียงไปไปไปชิบเก้า
จ้าสั่ง สั่งเขาไว้
สิบเก้า
ฟันช่องจัดไปแล้ว
จัดไป
มันคือบ่ท่านมันคือบ่ท่านบ่คือเออ
สั่งเขาไว้ได้ปู่
ช่างมาเลยแต่ว่าจะเช่นเขาแล้วลูกแล้วมันคือเป็นโอ้ยพอว่าชิบเก้ามันเมืองบ่เคือชิบเก้าเชียงมันก็เป็นชิบสองเด้อ
จ้า เที่ยงสิบสองเอง
เที่ยงสิบสอง
โอ้ยไปขอเชียงกับชิบสองน่ะเยี่ยม
สิบสอง
นี่ติปู่
ไอ้นี่ตัวเชียงบ้านไหนบ่มาชิบสอง
แม่นอยู่ปู่
แม่จ้าเที่ยง
สิบสองนาฬิกามันก็เที่ยงอ่ะแม่บอกค่ะบอกเชียงเออมันขอเที่ยง
มันก็ลงมันก็ลงสิบเก้าไปแล้วปู่
สิบเก้าน่ะมันมันของตาย
ของตาย
แต่ว่าเที่ยงน่ะมันของปึงปึงเรื่องเรื่องอะไรเรื่อง
โอ้ย
มันน่าเกิดเรื่องเรื่องเรื่องไม่กลัวจะบอกหลวงข้าบอกถึงกินบอกข้าวแล้วถึงเนี่ยก็ถึงเมื่อหอปูตาครับ
โอเค
เมื่อหยังหูจักบ่ลืม
ครับ
หูจักบ่ว่าพอถึงเมื่อหอปูตาง่วงหยัง
ย้อนหยังครับปู่
เมื่อแล้วก็ถึงมาคือเก่า
ครับ
เมื่อเอาอาวุธรับ
โอ้ปู่สิเมื่อหอปู่ตาบ่ปู่
เป่าชุดแม่
เมียเที่ยงนี่บ่ปู่
ก็คือเมื่อเชียงอะเป่าชุดแม่ชุดพอก็พุ่งกับ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
มือแม่ก็หอปูตาแม่
ครับปู่
โอ้แม่คู่ลืมไปได้จังได้พ่อน่ะเงือกไหลมือสำคัญคักคักเสียใจที่ชุดเก่าพ่อก็คือกลับไปเอากลับไปแล้วพ่อก็คือมาคือมันเก่ง ไปว่าโดนดอกเยี่ยมแป๊บเดียวกันมา
ครับปู
ท่านเทียงอยู่หรอก
ครับ
ท่านเทียงอยู่
ท่านยนต์ปะปู
เฝ้าไปเฝ้ามาเฝ้าไปเฝ้ามาเร็ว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 
ครับ เรียบร้อยปู
อีหยังก็เยี่ยม
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย เรียบร้อยปู
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยบ่
ครับขึ้นรถสตาร์ทรถไปถาปูแล้ว
บอกแค่เออเร็วเร็วลงหันมาคู่แล้ว
สตาร์ทรถไปถ่ายเย็นๆแล้วปู
ไม่คู่เอาหาร้อย
คืออะไร
หาร้อย
เดี๋ยวเวลาอยู่ปู
หาร้อยจ้าพอเร็วเร็วบอก
สิบเก้า
เร็วว่าหูจักหอปูจ่าเก่าเก็บเก็บเก่ากระปื๊กปื๊กเยี่ยม
ครับปู
บอกตัวอันอื่นก็เอาคือของแคบว่าเอาผู้จ่าแค่ยังมาขวเร็วเร็วพอไปขอพอเร็วว่าค่ะ
ไม่ก็สิโล
ก็คือเป่าไปยังมันคือเออมันคือ
เรียบร้อยแล้วบ่ปูเรียบร้อยไปเสียอีก
ลงในสองร้อย
ได้สองร้อยปู
โอ้ยก็ยังว่าหาร้อยหาร้อย
เงินบ่
ห้าร้อยนี่เนาะ
เติมเงินกันเติมเงิน
หาร้อยหาร้อยคือว่าจ้าพอมันหน่อยเพราะว่าคือเอาเก็บให้บักเงือกเก็บมือแรง
เอียง ได้ ได้ยัง
มันได้แข็งวิวว่าแข็งมือคู่ว่าแข็ง
ครับ
ไม่เวลาเลยบ่
วิวมือรางวัลอีพอบ่
ครับ
ว้ายบักนึกมันได้แข็งวิวบ่เพ่งอ้อมกอดมือขังหานน่ะน่ะ
ครับ
ว่าจะชักคิดบ่ยืมเพราะว่าคือจะร่างวิวได้
ศักดิ์สิทธิ์ครับปู
หมดเมื่อกี้
บัดนี้มือแรงได้แข็งวิวพ่อคือให้จิ๊บ
ครับ
นี่
ให้ครับตีนกับมือเลยให้ขึ้นนึกขาคือคนกัน
หมดเมื่อกี้
ไม่ใช่
ให้รางวัลนึกไปเลยเก้าร้อยเก้าร้อยเก้าร้อยสิบเจ็ดบาทให้นึกไปเลยเก้าร้อยสิบเจ็ดบาทมือแรงเรื่อง
มาแตะโดน
มือแรงมือแรงนี่ติปู
เก้าร้อยสิบเจ็ดพอให้นึกไปเลยอืมนึกฉลองรานวิวแข็งวิวนั่นดิ
ครับปู
ไก่รางวัลเขามือแรงนี่เก้าร้อยสิบเจ็ดเนาะ
ครับปู
เอออ้าวข้างนี้ละอ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืม
สาธุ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 